มุ่งมั่นพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ จากอดีตสู่ปัจจุบัน โรงเรียนมัธยมประชานิเวศ ก่อนจะมาเป็นโรงเรียนมัธยมประชานิเวศสำหรับในภาพที่เห็นจากสไลด์นะครับ เป็นสภาพอาคารบ้านเรือนแถวชุมชน ก่อนไล่รื้อ มีสภาพที่ทรุดโทรม มีการต่อเติม โดยมีกองขยะและเศษเหล็กเป็นจำนวนมาก อยู่บริเวณหน้าบ้าน สภาพบ้านที่มีคนอยู่อาศัย ส่วนใหญ่เป็นประชาชนเข้ามาบุกรุก ท่านผู้อำนวยการสวนีคันธาแก้ว ติดต่อผู้นำชุมชนเพื่อปรึกษาถึงการดำเนินงานในการเคลียร์พื้นที่ และทำพิธีถอนศาลพระภูมิเจ้าที่ เพื่อขอใช้พื้นที่ตรงจุดนี้ในการก่อสร้างโรงเรียนประชานิเวศฝ่ายมัธยม และหลังจากนั้นได้ทำการรื้อย้ายเพื่อเคลียร์พื้นที่ โดยมีนักการภารโรงและนักเรียนร่วมมือกันขนย้ายสิ่งของออกจากบริเวณ นายอนันต์ไทยเจริญ ซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักการศึกษา เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการในการดำเนินการไล่รื้อ และพิจารณาทำในสิ่งที่ถูกต้อง ท่านผู้อำนวยการสิริเปรมปรี ในขณะนั้นท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักการศึกษา พร้อมด้วยผู้อำนวยการสวนีคันธาแก้ว ได้ร่วมกันเจรจากับชาวบ้านในเบื้องต้น ที่จะดำเนินการไล่รื้อชุมชน ร่วมกันปรึกษาวางแผน ว่าจะดำเนินการอย่างไรให้ถูกต้อง ผู้อำนวยการสวนีคันธาแก้ว นำนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งรุ่นแรก เคลียร์พื้นที่และเก็บขยะในส่วนที่ดำเนินการ โดยเจ้าของบ้านยอมออกจากพื้นที่ โดยนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งรุ่นแรก ได้ช่วยกันขนย้ายสิ่งของต่างๆของชาวบ้านในชุมชน เจ้าหน้าที่ฝ่ายช่างของสำนักการศึกษา เข้าตรวจสอบบริเวณอาคารที่ชำรุด และนำรถแมคโคร เข้าทำการทุบอาคารที่ประชาชนออกจากพื้นที่ไปแล้ว เพื่อดำเนินการเคลียร์พื้นที่ให้เป็นที่ว่างสำหรับในการก่อสร้างโรงเรียนต่อไป คุณปรีชาเดชทองจันทร์ ผู้ช่วยที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และคุณศิลป์นิติธาดากุล นิติกรกองกฎหมายเจรจากับนายทรงกรด หัวหน้าชุมชน โดยมีผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตจตุจักร คุณอรุณี รัศมีทัศน์ ร่วมปรึกษาในเรื่องของการขอที่อยู่อาศัยของกรมประชาสงเคราะห์ ให้กับผู้บุกรุกที่ขอย้ายออกจากพื้นที่ในการก่อสร้างโรงเรียนประชานิเวศ ฝ่ายมัธยม เจ้าหน้าที่จากกรมบังคับคดี กำลังดำเนินการแจ้งเจ้าของบ้านเพื่อดำเนินการติดหมายศาลตามบ้านที่บุกรุกอยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเทศกิจในเขตจตุจักรมาร่วมดำเนินการ เจ้าหน้าที่การเคหะแห่งชาติทำการสำรวจรายชื่อผู้ที่ได้แจ้งความจำนงออกจากที่อยู่อาศัยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และให้ชาวบ้านมาทำสัญญาที่จะออกไปพักอาศัยอยู่ตามอาคารเรือนแถวริมคลองประชาชื่นของกรุงเทพมหานคร รถแมคโคร หรือบ้านผู้ที่อยู่อาศัย ที่ขนย้ายของออกไปแล้วและในส่วนหนึ่งของประชาชนไม่ยอมออกจากพื้นที่จึงต้องให้นิติกรของกรุงเทพมหานคร มาช่วยเหลือโดยใช้กฎหมายบังคับ โดยมีเจ้าหน้าที่มาดำเนินการตามกฎหมาย นายทรงกรด คณะกรรมการไล่รื้อได้เข้าประชุมกับผู้บุกรุกในการรื้อย้ายออกจากชุมชน โดยได้ดำเนินการติดต่อที่ดินของการเคหะแห่งชาติให้เป็นที่อยู่อาศัย โดยหลังจากการขนย้ายของผู้ที่อยู่อาศัยออกไปแล้ว จะมีรถขนของ ซึ่งจะมีคณะครูนักการภารโรงนักเรียน ร่วมดำเนินการช่วยขนย้ายและทุบอาคารที่อยู่อาศัยของผู้ที่บุกรุกที่ได้ทำการขนย้ายไปแล้ว ในภาพ บ้านหลังนี้เจ้าของบ้านเดิมเป็นทนาย เลยลำบากต่อการรื้อย้ายและที่สำคัญอยู่ในบริเวณที่โรงเรียนต้องใช้พื้นที่ก่อสร้างโรงเรียนหลังแรกต้องใช้ตำรวจ เทศกิจ มาช่วยกันสกัดกั้นเนื่องจากชาวบ้านไม่ยอมให้ทุบอาคารแต่เจ้าของบ้านได้ยินยอมย้ายออกไปแล้ว คณะคุณครูนักการภารโรงและคนงานโรงเรียนมัธยมประชานิเวศช่วยกันรื้อหลังคาทุบตึกเจาะอาคารเพื่อให้รถแมคโครเข้ามาดำเนินการได้โดยง่าย คณะคุณครูและนักการภารโรงโรงเรียนมัธยมประชานิเวศช่วยกันขนย้ายสิ่งของเศษไม้ขึ้นรถให้กับผู้ที่บุกรุกที่ย้ายออกไปแล้ว เจ้าหน้าที่จากกองก่อสร้างและบูรณะสำนักโยธา มาช่วยกันเคลียร์พื้นที่โดยใช้รถแทรกเตอร์และรถของผู้ปกครองนักเรียนมาช่วยกันขนย้ายตลอดการดำเนินงานโดยเคลียร์พื้นที่ให้ราบเรียบสำหรับการก่อสร้างโรงเรียน ในภาพรถแทรกเตอร์ปรับสภาพพื้นที่ในการก่อสร้างอาคารเรียน อาคารเรียนมหาอินทนิน กำลังดำเนินการก่อสร้างจำนวนห้าชั้น โดยใช้งบประมาณทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ล้านบาทจากกรุงเทพมหานคร และดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้ ร้อยสามสิบแปด ได้ย้ายสถานที่เรียน โดยได้ทำพิธีขึ้นโรงเรียนใหม่ นำโดยท่านผู้อำนวยการสวนีคันธาแก้ว ในภาพได้ดำเนินการก่อสร้างศาลพระภูมิเจ้าที่หลังใหม่ โดยได้รับงบประมาณบริจาคในการสร้างเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาท จากคุณอุดม เกษมศรี วัชรสกุณี จัดทำพิธีโดยพราหมณ์จากพระมหาราชวัง คณะครูนักการภารโรงโรงเรียนมัธยมประชานิเวศและคนงาน ช่วยกันปรับปรุงพื้นที่โดยการลงต้นไม้ใหญ่ ปรับพื้นที่ปูสนามหญ้าเพื่อความสวยงามและความร่มเย็นของสถานที่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียนได้รับงบประมาณจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสาม จำนวนเงิน ห้าล้านบาท เพื่อก่อสร้างอาคารศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อสุขภาพ สี่ ชั้น และได้รับบริจาคกระจกจากบริษัทไทยอาซาฮี โดยคุณบุญส่งศรีเฟื่องฟู เป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านบาท ท่านผู้อำนวยการสวนีคันธาแก้ว ได้ดำเนินการสร้างเสาธงใหม่ เพื่อเป็นศูนย์รวมในกิจกรรมเทิดทูนสถาบันของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ อีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางในการพัฒนากิจกรรมประจำวัน การสร้างเสาธงใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้น สี่แสน บาท ผู้อำนวยการสวนีคันธาแก้ว ได้ดำเนินการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า เพื่อให้เป็นที่สักการะบูชาแก่คณะครู ผู้ปกครอง นักเรียน และประชาชนทั่วไปเป็นงบประมาณค่าก่อสร้างทั้งสิ้น สองล้านบาท ผู้อำนวยการสวนีคันธาแก้ว ได้ดำเนินการก่อสร้างสระว่ายน้ำเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อส่งเสริมศักยภาพของนักเรียนประชานิเวศ งบประมาณในการก่อสร้างสระว่ายน้ำพร้อมอุปกรณ์มูลค่าทั้งสิ้น สิบสอง ล้านบาท ผู้อำนวยการสวนีคันธาแก้ว ได้ดำเนินการจัดสร้างซุ้มและทางเดินเท้าภายในโรงเรียนบริเวณสนาม จัดไว้สำหรับนักเรียนได้พักผ่อน และเป็นที่นั่งรับประทานอาหารในช่วงเช้า ผู้อำนวยการสวนีคันธาแก้ว ปรับปรุงพื้นที่พักผ่อน ภายในบริเวณโรงเรียนรั้วรอบโรงเรียน โดยดำเนินการปลูกต้นไม้ ให้ร่มเงา และสวยงาม ทำทางเดินปูอิฐบล็อก โดยมีนักเรียนนักการภารโรง ช่วยดำเนินการปรับตกแต่งต้นไม้ด้วยกล้วยไม้เพื่อความสวยงามและร่มรื่น ผู้อำนวยการสวนีคันธาแก้ว ได้ดำเนินการจัดสร้างสนามบาสเกตบอล เพื่อให้นักเรียนได้ออกกำลังกายและใช้กิจกรรมอื่นๆที่มีประโยชน์ ผู้อำนวยการสวนีคันธาแก้ว ได้จัดสภาพแวดล้อมพืชพันธุ์ไม้ ซึ่งเป็นร่มเงาสำหรับนักเรียนได้อ่านหนังสือในเวลาพักผ่อน จัดทำโครงการนาในเมือง ซึ่งเป็นเกษตรแบบสามส่วนตามพระราชดำริโดยจัดเป็นสื่อตามสภาพจริง
แดนนี้งามตรึงใจเหมือนดังเทพไทยช่วยสรรสร้างมา หมู่แมกไม้เขียววิไลงามตา หอมกลิ่นบุปผา พาให้ชื่นชม เด่นอาคารสถานแห่งเหมาะสม ชวนชื่นรื่นรมน้อมน้ำชนมายนยิ่ง หัวใจยังใฝ่ทวินที่นี้มีนามอยู่มัธยมประชานิเวศดี ม่วงดำ เลือดม่วงดำบ่งบอกไว้คือรัก และจริงใจ ผู้ชนทุกคนร่วมใจกัน สร้างสรรค์เต็มที่ มีความเด่นเป็นสง่าศึกษา ดี วินัยระเบียบปลูกฝังทั้งปี ที่นี้ดูสะอาดสุดแสนพิลาสหา ได้ปาน ฮ่าฮ่า แดนนี้จึงรวมใจของปวงศิษย์ไว้ ได้แสนยาวนานมปนเหมือนแม่พ่อบันดาล ส่งเสริมบุตรหลานชาญวิทย์นานา เกียรติมากมีศักดิ์ศรีเด่นนักหนา ดังเช่นมนตราฝังวิญญาพายึดมัน หัวใจยังใฝ่ผูกพัน มันรักมปนมิขอลืมเลือนไปไกลเอ่ย